คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Real Time Gamer ค่ะเพื่อนค่ะอ่ะคลิปนี้ก็อยู่กันกับเกมโจรปล้นใจของเรานะเป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี นั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็จะกลับมาย้ำค่ะเพื่อนค่ะอ่ะคราวที่แล้วเล่นไปโอ้โหแตกน้อยนะคะ ไม่สะใจ bet น้อยทุนน้อยเนาะอ่ะรอบนี้ก็จัดมาแบบหนักๆให้เลยนะเพื่อนค่ะมาดูกันว่าถ้าเราจัด bet สูงนะคะ เราจะแตกออกไปอยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกันค่ะเพื่อนค่ะอ่ะมาหาค่าขนมหาค่าไปเที่ยวปาร์ตี้สุดสัปดาห์ของเรากันนะคะ มาดูว่าเกมนี้จะพลิกสุดได้ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ อยู่หน้าเกมเรียบร้อยมาด้วยต้นทุน สองพัน นะคะ ขอปรับเล่น bet ห้าสิบ กันไปเลยมา เทอร์โบเหมือนเดิมนะคะ หมุนเองรอบนี้ เกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี Scatter สามตัวอาศัยวายเปิด save แบบนี้ อ้าว มาก่อนค่ะ ถ้าสมมติว่ามันแตกสองช่องพร้อมกันนะคะคุณขาที่ว่ามันแบ่งโดยที่มี save ตรงกลางนะ มันก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ตัวคูณเออ คล้ายๆคู่รักแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะขนาดนั้นหรือเปล่านะคะอ่ะ มา ไปกันต่อจังหวะนี้ กลับมาย้ำกันค่ะ แต่ก็งงกับเขานะ หน้าลายมาสวยๆ มันไม่แจก เออ มันต้องแจกแบบหน้าลายอิเล็กทริคะอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ตอนนี้มา มา เหลือพันสี่แล้วนะที่รักจ๋า อย่าล้อเล่นนะคะ มาสองพันนี้ถือว่าทุนสูงอยู่นะ โอ้ ไปกันไปกัน มาหาคาตี้กันค่ะเพื่อนขา มา สุดสัปดาห์นี้เพื่อนไปเที่ยวไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เฮ้ย bet ห้าสิบที่รัก ร่วงมาครึ่งทางแล้วนะ เออ ไปอีกที ปล้น save ทีเดียว ต้องปล้นแบบทีๆหนักๆ มา มา อีกรอบนึง เฮ้ย ได้ค่ะ มาดี มันต้องแบบนี้ อุ้ย ได้แค่ข้างบนนะคะ อ่ะ ขออีกช็อต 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 อ้าว ได้จริงๆค่ะ แบบนี้ โอ้โห วายมาแบบนี้ อ้าว เฮ้ย ข้างบนเยอะแยะไม่แตกให้เลยเหรอ โอ้ ข้างบนเยอะแยะไม่แตกมาแตกวายสองช่องข้างล่างนะคะ อะไรครับท่าน อะไรครับท่าน เรเซอร์มาบ่อยๆ เราก็จะได้วายบ่อยๆ นะคะเพื่อนขา มา มา bet ห้าสิบ bet ห้าสิบ ไม่บึ้มบั้ม ไม่โบ๊ะบ้า แบบว่าแตกแบบ ขอแตกหนักๆ อะไรแบบนี้ ไม่ใช่เก็บรายทางแบบนี้นะจ๊ะที่รักจ๋า เอาเรียบร้อยค่ะ เฮ้ย มันให้น้อยแต่มันจะแจก free spin เพื่อน เออ มันต้องแบบนี้ มาดิครับ มา เข้า free spin เข้า free game ก็วายไม่หายไปนะคะวายร็อกนะคะเลื่อนได้สุ่มไปตามที่เขาให้สุ่มค่ะ แตกมาแบบนี้อุ้ยเม็ดนี้หกร้อยเยนแค่ ขออีกที ขออีกที มา มาไว้ติดกันแบบนี้โอ้โหแต่ว่าอันข้างบนได้แค่ช่องเดียวนะคะน่าเสียดายเนาะโอ้อีกทีนึงอ้าวโอ้โหนะคะเข้า big win มาแล้วแต่ก็เสียดายค่ะแตกวายอีไอ้นั่นได้แค่ช่องเดียว อีแถวที่สองอะข้างบนได้แค่ช่องเดียว ไปเฟอร์ไอเพิ่ม free spin มาสองรอบนะคะ เพิ่ม free game มาสองรอบแบบนี้อุ้ยบนล่างสวยเอามาอีกที ตรงกลางแบบนี้โอ้โหบนล่างสวยๆครับผมอืมมา อีกที ไปค่ะไหลกันไปยาวๆนะคะจังหวะนี้มาดีบนล่างโอ้โหเรียบร้อยแปดร้อยหกสิบห้าเพิ่มรอบอีกสองรอบนะคะ ไป ไปกันไปกัน เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี ของเราเลยค่ะเพื่อนขา โจรปล้นใจนะคะเวอร์ชันใหม่ในการปล้นอ่ะเวอร์ชันแรกเป็นผู้หญิงเวอร์ชันนี้เป็นผู้ชายนะคะ เหลืออีกหนึ่งหมุน หนึ่งหมุนสุดท้ายหมับเรียบร้อยค่ะโอ้โหสิบ free spin ของเรารางวัลรวมทั้งหมดนะคะมาที่ สองพัน กับอีกแปดสิบห้าค่ะอ่ะจังหวะนี้ไปกันเลยนะคะขอรุยต่อไปเลยมา ฮึบ ฮึบยังไม่สุดยังไม่สุดเอ้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ ให้ซ้ำเหรอ เย็ดเค เร็วไปไหม โอ้โหแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะมันขา อุ้ยแต่เราไม่รู้นะว่าช็อตนี้มันจะให้เท่าไหร่นะเพราะว่าช็อตที่แล้วมันก็ให้มา สองพัน กับอีกแปดสิบห้าอยู่นะโอ้ อ่ะอีกทีนึงไปอืมปล้นไปค่ะแต่ว่าปล้นแถวริมนี่ไม่แน่ใจว่าจะมาไหมเออโอ้ ช็อตนี้เป็นพันเย็ดมัน เอออีกทีไป อีกทีไปเอาปล้นอีกแล้วอุ้ยจากไม่มั่นใจมั่นใจละเออมาโอ้ยช็อตนี้สองพันเย็ดแค่เฮ้ย big win สวยมากดอกนี้หวานเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบโดนใจเลยนะโอ้โหบึ้มบั้มซัมเบ้ mega win ไปแล้ว เย็ดแค่ big win คราวที่แล้วอะไรนะ free game คราวที่แล้วมันให้นิดเดียวเนาะ สองพัน โอ้โหรอบนี้มาทะลุไปแล้วค่ะ super mega win ไปแล้ว สี่พันสามร้อยกับอีกห้าบาทโอ้เย็ดมอน เฮ้ยเพื่อนจะ แปดพัน แล้วนะหาว่าไปโด มาได้รอบเพิ่มอีกนะคะ เออมันต้องแบบนี้โอ้โหเพื่อนขาเตรียมเลยเตรียมเลยหาที่เที่ยวได้เลยนะคะนาทีนี้ฉุดไม่อยู่ปล้นต่อเลยครับผมเปิดเซฟมาจ้าสุดสัปดาห์นี้โคตรปังนะคะสำหรับเราเฮ้ยมาอีกทีนึงหมับไปปล้นไปเออแบบนี้แหละที่รักจ๋าเฮ้ย เข้า big win นะแต่โอ้ยวายสองแถวไม่ได้ใช้อะรับดอกนี้มาหนึ่งพันกับอีกห้าสิบห้าเสียดายอะวายสองแถวไม่ได้ใช้ โอ้ให้เพิ่มรอบให้เพิ่มรอบแต่แป๊กด้วย เย็ดเคอย่าบอกนะว่าจะพอแค่นี้อ่ะ จะให้แค่นี้จริงเหรออีกสองรอบเด้ อีกสองหมุนโอ้โหเงียบกริบเลย โอ้โหห้าหมุนสุดท้ายเงียบกริบเลยนะคะอ่ะเก้า free spin แจกมาแค่สี่หมุนเท่านั้นค่ะเพื่อนขาอารับเงินรางวัลมา ห้าพันสามร้อย กับอีก เก้าสิบห้า ตอนนี้รับมาเป็น แปดพันสี่ร้อย แล้วโอ้โหมาขอแบบอีกนิดนึงมา เป็นตัวเลขกลมๆนะคะอยู่ที่ แปดพันสามร้อย เพื่อนขาทุนเข้ามา สองพัน กำไร หกพันสามร้อย ไม่ธรรมดานะคะแจกทั้งสองรอบเลยเข้าฟรีเกมสมแล้วกับที่เรามาย้ำมันเน้นนะคะสำหรับเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี ของเราเนาะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะและที่สำคัญค่ะอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครที่อยากให้เล่นเกมไหนคลิปไหนนะเพื่อนขาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ได้กำไรแล้วแยกย้ายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า